น้ำเอาไปไม่หน่อยไปไม่หน่อย ที่ซ้ายมาหน่อยมัน เพราะคนละเสีย น้องอะไรเนี่ย
รับอีกแล้ว ไม่รับรอบสองแล้ว สามรอบแล้ว สามรอบ
มือมันเปลี่ยนใหม่เลย
เพราะอะไรอ่ะ
เครื่องปั่นมีปัญหา
ไฟไม่พอ
บอกเครื่องปั่นไม่มีปัญหา
โอ้สามรอบคุยแต่เขาว่าให้
ไม่ใช่เครื่องเดิม
ก็
เขาว่าเขาแดดแทนอน
มือถือดา ตั้งอันนี้แหม่
ขอโทษขออภัยด้วย
แต่งขันหาปืนหมดแล้ว
ฮะ
นำขอเข้ามา เออพูดอะไรวะ
ของด่วนเหรอ
เครื่องปั่นไฟหรอ
มันเป็นซับมันซับ
เดี๋ยวพี่จังว่าดิ
ก็แบบนี้ ขนาดสองเครื่องนั่นนี่
สามเกียร์สี่เกียร์หรอไหมไม่มีไหม
บ่คือดอกมือเอามือหนักหาไม่เลย
ไอ้ตอนมาสิเปลี่ยนไม่อยู่ทำไม คือแต่สิหาเจอไหม
มันเป็นน้ำหยาง
อันนี้เจ้าไหน
ไฟมันแบบคล้ายๆว่า ถ้ามาไฟบอกว่ามันก็เป็นไปบ่ได้ว่าหมอลำไงไฟหลายก็เฮาอีกเป็นยังไงแต่ของเฮา
สองเครื่องคุณ เครื่องมันห่างหรือเปล่า
น่าสิแม่น
แล้วมีปัญหาตั้งแต่วันแรกแล้วที่อยู่ดีก็ไฟดับจำได้ไหม
ใช่มันน่าจะเป็นตรงที่เครื่องปั่นไฟเขามันไม่น่าเกี่ยวกับไฟเพราะว่ามุ่งไงน่ะไฟหลายก็เฮาอีก มันก็ยังไม่เป็นอย่างบ่ล่ะบ่ล่ะมันน่าจะมีปัญหาตรงเครื่อง สามรอบแล้ว
พี่น้องไฟดับพี่น้องไปบนนครสินจังเอ้ย เอาอย่างนี้ใครอยากรู้ว่าไฟทำไมถึงไฟดับพรุ่งนี้1 ทุ่มตรง
เลิก
ที่ช่อง TikTok พี่อันฟินแลนด์
ออกมา
โอ้ยยังคายภายในชั่วโมงนี้
จะมีการแต่งแก้
อาถรรพ์หรอ อาถรรพ์อะไรสักอย่างจะต้องฟัง1 ทุ่มพรุ่งนี้ในเรื่องอาถรรพ์นี้ อันขันไฟมากหรอคืนนั้นรวดคือไม่ดอกรักรวด ไม่ต้องยุดีเดียว
แมน
มันสุดท้ายแล้วไง
ให้น้องลงมาโหลด ไม่ได้ให้น้องลงมาโหลด
ถ้าไฟมาแล้วเข้าไม่ดอกรัก
ยูริลงเลยค่ะยูริลงเลยเดี๋ยวถ้าไฟมาแม่ดอกรักต่อเลยนะคะไฟมาแม่ดอกรักต่อเลยนะคะ
บ่คือดอกพี่น้องเอ้ย
เลิศ
นะ แมน
โอ้มา มัน
เป็นไงเล่นบ่
ผมโทรบอกพี่กัดแล้วก็
เขาด่าแล้วขนาดนั้น
อันที่เราใช้อยู่ว่า
มีใครแกล้งไหมนี่
อันนี้เกิดจากอะไร
มันห่อนแล้วมันตัด
ใครมาใส่ใครมาปองร้ายเรานี่
มีใครแกล้งหรือเปล่านี่
ผมครับบอสตกขาบหรือ
เอ๊ะ
มาโอมบอก
เปล่า
นะครับผมตัดสายไฟอ่ะ
ถามเลย
นายเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อ
ซิงี้เหรอ
ใช่ผมตัดสายไฟ
คนหรือหมาเนี่ยก็จะไปได้
ทั้งสองเลยครับบอส ได้ทั้งสอง
รอบแรกเพลงอะไรอ่ะดับเพลงอะไร
รอบแรกจะขึ้นไอ้รอบแรกจะขึ้นหรือว่าบอสตอนแรกจะขึ้นของพี่แน็กกับยูริ แล้วก็ดับ พอดับเพื่อนแฟนจ๋าในช่วงสุดท้ายแล้ว แล้วก็มารอบนี้ครับ
มันนี่ถ้าคืนดับอีกวันนี้
ดับ
เขาด่าบันนี้
เขาเริ่มได้แล้วข้างหน้ายูรีขอถ่ายวิดีโอได้ข้าวหนึ่งเด้อ
คนกำลังเขาบอ
เขาเริ่มกองมันขึ้นหรอ
ที่บ้านไหนเนาะสู
เดือนที่3เลยนี่
เล่นเลดออกไปแล้ว
แถมเพื่อนแล้ว แต่เนี่ยก็ทำเลทด้วยนี่
ฮะ
ฮะ ขอทูบ
ปานันแล้ว
10 ดอกก็ใส่ไปได้ขันเครื่องจะมันซีเงแกน่ะนะ
สีสีเอ้ย
นี่เดียวล่ะเฮ็ดให้มันดับเจ้านี่ปองลายบอดเด้อ
มองรถละ
ไปอยู่ไปหาเฮ็ดให้เครื่องเขาดับเจ้านี่
พรุ่งนี้เรามาพูดเรื่องเครื่องปั่นไฟดับ1 ทุ่มตรง
ฮะ บอกนี่ผมมีมั้งขอถูกนะขอถูกนะเออ
ไปซ้อมก่อนซา
แก้ปัญหาไป
ไปสมก้อนจะเฝ้าชูทูบ
จังจูดซ้อมให้ได้เรียนต่อก่อน
แต่เมื่อไหร่ว่าจูกันก็จะติดอยู่ทูบมันก็ได้
จะปล่อยในเพลงเงียบเลยเหรอหรือว่าไง
มันก็ออกเสียงมาได้ไงมันไม่มีไฟ มันบอกว่าอะไรเนี่ย เสียงบอก
มาแล้วแฟนจ้า
คนสีนี้เบอร์เร็วสั่นเข้ามา มันนี่คือยังมืออยู่อันนำสมเลยนี่ ที่ว่าคนนี้เนี่ย
ไม่เอาไปแล้ว
วางใจแล้ว กูจะขายของแล้ว
ชีวิตต้องสู้โอเค
ปีหน้ากลับบ้านใครมาลูก คืองานจะพาให้หมด
ตอนนี้ชัดเจนในทางเลือกหรือยัง
กูชัดเจนแล้ววันนี้ ทุกคนเข้าโรงงาน เข้าแผนกแพ็คแผนกซีนของ รับสมัครพนักงาน100 อัตรา
ใครอยากซีนของลงชื่อ
ฮะ
ไม่รู้
ขายทุกอย่าง
เนาะเอ้ย ศัตรูไลฟ์สดขายทุกอย่าง
คอสตูมไปจัดเสื้อผ้าในโรงงาน แดนเซอร์ก็ไปยกลัง งานปี70คืนเจ้าภาพ โอ้
จะขายของ
69ด้วย แต่ว่ากระบะกับขายตอนลานอีสานน้ำเพิ่นก็ได้
ใครซื้อคิวไปแล้วเปลี่ยนเป็นไลฟ์สดได้ขายของให้ได้
อ๋อทดแทน2 คิวเหรอ
มีสินค้าอะไร
ทดเวลาในได้จ้าอันพี่อยู่ไหนไว้ที่สั่นได้พี่
ได้ค่ะ
ตี 3ได้ปะล่ะ ตี 3เด้อ
หรือว่าพี่เดินมาดูหลังเวทีก่อนไหมล่ะจะได้ มีอะไรให้ดู
ไม่จ้าเขาจะเล่นเขาตีซีไปแล้วว่าเมื่อใครเตยยังไง
เตยในฮอตตีหาเลยสัตว์
แต่เป็นเตยพนักว่าพี่จ่ายไม่พอจะเพิ่ม ไปกับอะไรอ่ะ อาจารย์ไกลไป มันเป็นน้ำหยางเป็นน้ำหยาง
หามเบาหามเบาเก็บไปเบาทุ่มนึงกระซิบเอา เอออ๋อ
มื่อนี่สิมุมบอมื่อนี่สิมุมงานหมดแรงบอไปเลย กสิดับยังเสียเนาะเบิดขึ้นเนาะบัดนี้แต่ไม่ได้ดับแล้ว
ของกับว่าจบ
แมนสักเห็นพวกคนจีซะ50 50แล้วปีหน้านี่
เอาโมโรแล้ว
โอดาแล้วขนาด คือเงียบงานอย่างปะนะงานเงียบพี่น้อง เครื่องปั่นไม่มีปัญหา เราเสียนะเครื่องปั่นไม่ได้โดนด่านะเราโดนด่านะนี่วงโดนด่านะนี่
ใช่
เครื่องปั่นเราเช่ามาไงเขาเป็นรับจ้าง
ผู้ใด เป็นคนคุม เขาเอิ้นมาได้บ่
คนไทยมา
เราแก่จังใดคือว่าเวิงสมัยจุดถูกอีก เออสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันสมให้
ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอให้ข้าพเจ้าคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ถ้าลูกช้างมีจริงขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยด้วย
มือเขารีวิวดามแบบนี้
เปิดโอกาส พรุ่งนี้ให้โอกาสด่าหนึ่งวันพูดอะไรไม่ได้
นั่นแหละเวรกำลังตามทันมันไปดับ
แต่แล้วเวรกรรมมีจริง
ไปคุยกับหนาไปที่บอเอาท่อลำโพงไป บอ เป็นสถานการณ์อาจจะแบบว่า หิวใจคนเมาเหล้าได้ดีกว่านี้เดียวเขาเมาเหล้าแล้วเขาสูบ บอสเสร็จแล้ว
บอสไปเน็กนฤพลไหม
ได้นะ
ยื้อ
ยื้อ
ไม่เราเด้อพี่น้อง ฝากคนโตบอ
ควรจะอยู่นะเพราะมัน3 รอบ มันอาจจะดีขึ้น
มา
ฝากคนโตบอฝากคนโตเนี้ย
ไปข้างหน้านะครับ
พี่นาทำ2 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ
นี่สถานการณ์มันจะดีขึ้นไง ต้องอย่างนี้ให้แบบมันจะได้คลี่คลายให้บอสไปหาเขาก่อนกลัวเขา โมโหให้เราเพราะว่าเขาดื่มแล้วไง กลัวเขาโวยวาย บอสออกไปแล้วค่ะทุกคนบอสออกไปหา FC หน้าเวทีแล้วนะคะ ใช่ สักครู่นะคะบอสมาแล้วบอสลงมาแล้วทุกคน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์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 ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอให้ข้าพเจ้าคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย เขา enjoy อยู่ข้างหน้าเขา enjoy อยู่พี่น้องเขามวนอยู่ แต่ว่าเสียไปหายเลย บทเอ้ยเปลี่ยนสายเอิร์ดบท มือไปกลางคิ้วง่ามมากคือปีหกเก่าขึ้นคิ้วเหมือน กูวิ่นแล้ว
แยกใครแยกมัน
<laughs> บอสคือบอกพอกันเอาลืมไอ้ซี่ไว้น้ำ ได้ไปนี่ ทำไมไฟมันทำไมสว่างมันไม่ดับทำไมมันดับแต่แค่
มันแยกอันนี้กันหรือเปล่ามันแยกตู้กันหรือเปล่า สายเมนเป็นคนละอันเด็ก
มือเขาด่ากูแท้
พรุ่งนี้เตรียมโพสรูป ไปเลย
บอยเหี่ยวเดิมเนี่ยคือแบบเทลงมาบึ้มกับบ้า
น้าหลานนะคะ
มีอะไรอีกไหมมีอะไรทาโซอีกไหมช่วงนี้มาเยอะ
ทีเดียวเหรอ
ทีเดียวทุ่มหนึ่งพรุ่งนี้ก็ ยุ่งยิ่งนะครับผมจะมา ไลฟ์สดด้วยพรุ่งนี้1 ทุ่มตรง
กับยุ่งเหยิง
กับยุ่งเหยิงน้องยุ่งเหยิงบันเทิงซั่วซ่า เอาคือด่วนแท้ มันด่วนโพด บอก พี่น้องนะฮะอย่าโพดดาหล่าเด้อ ครับโพดดาไม่จะขายของดีเด้
หรือว่าเป็นแผนการเพื่อขายของเขา
โอ้ย ใจจะขาด
เกิดจากอะไร
เสียงเหรอ เสียงเหรอ ตีเสียงบลูทูธเขาอยู่หนาห้าง
นั่นออมแล้วออมไป
เมญเพศ เมญเพศขี้มาก
ปีหนึ่งบอก
เขาด่าแล้ว เขาด่าเขาแล้วพี่น้อง โอ้ยเนาะคนก็ได้มีหมดเลย
กระแสแรงโพดไฟก็เลยเป็นหนังสือ
ไม่ได้เบ็นมึงไปว่าเขาดู
อะไรนะครับ
ไปได้สำหรับเครื่องปั้นถนน
ไฟมันบอด
หรือเมื่อยน้ำแต่ละอย่างแต่ละมือ
มันบ่บาลาน
สัวสิมีงานสู่มือ30มือ ไปกรุงเทพระดับหนึ่งถือ
ไปปูน
สังหารหลวง
ไม่ว่ามันบอด
ตามผู้ใดทีนี้ ตามเบี้ยน มันคือดัง มาแล้ว
ของเราหรือของใคร อันนี้ของใครอาจารย์ตุล ให้ใครดี
พี่จุนนี่
ว่าอัน ขอบคุณเด้อ อันลำโพงเข้ามันวันนี้
กับ
เพลงจุดนี้โอ้ขอบคุณหลาย
เอาเลยพี่เก่งเอาเลยไม่ต้องเปิดเพลงเช็คเอาเลย เล่นเลยเล่นเลย
เลิศ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาเลยค่ะเอาเลยแม่ดอกรัก แดนพร้อมแล้วแม่ดอกรักพร้อมแล้วค่ะ เริ่มเลยพร้อมแล้ว
พิธีกรเปิดตัวแม่หน่อยพิธีกรอยู่ไหนจ้า
เต้นชดเชยเต้นชดเชยเต้นชดเชย ร้องชดเชยบอก
พี่เล็กสวัสดีครับพี่แบนสวัสดีนะครับ อันนี้ไม่อันนี้ไม่เป็นปอยอันบอก
ปิด เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ คือเป็นอะไรครับแต่แม่ เป็นยังไง คอนเทนต์วิ่งหา รอบอลแป๊บนึงนะคะทุกคนค่ะเปลี่ยนชุดอยู่นะคะ หน้าหมุนโลกโลกมาก บอสเปลี่ยนชุดนะคะ
ไอ้ลองก่อน ห้าลองบอก
พอจัง
มาจากไหน แลนไปแล้ว แลนไปแล้วมาจากไหน
โปรอะไรครับ โปรอะไร
โปรอะไรโปรอะไร เอานักหลอกกันหลายคนเถอะ ล้างเวที
อะไร
ที่เขา
บอกเขา cover
โอ้ย
ทำไมลูก
เอาไปไหน มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
เอาเอ็น
แต่ละคนทำไม
เป็นอะไร
โอ้ คือเอ็นตำเนี่ย
เอาคน ล้างเวที
ไปไหม
รักมาก
ลองทำไหม
เรียบร้อยแล้ว
อันนี้บอกเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวจะส่งพิกัดงานให้เขา
แป๊บนึงนะ
ฝาก สิริพ่ออย่าง
เป็นตะขอบงานที่น่าสุดเจ้านี่ โอ้ยหายใจออกก็นอก ว่าจำข้างจำแน่เนี่ย
โอ้ยแม่ตัว ล่างจะคลองไว้ ก็ว่าอยู่ อยากเสือจะมาล่างคอจะคลอง
น้ำมันเสียมัน
พูดชิดไปหนึ่ง เนี่ยโอ้มันเดียว
ว่าจังไหน
เอาแล้วในเรื่องเป็นไปกันนะไม่ฟังดูไป
เบื่อโซบ้าว่าจังไหน
บอดโอ้ยผู้เจ้าได้หล่อแล้ว แม่เอ้ยมาเบิ่งเอาเด้อย้อนหลัง โอ้ย
ในห้องเรา ก็ให้แดนเซอร์ช่วยกันไปเลย พร้อมกัน
พอละ หนึ่งสองสาม
พร้อมกันไปเลยทุกคน
ต้องเอาไป อันนี้จะออกมาอะไรวะ อันนี้ต้องขาวต้องหนาบ่ แบบนี้
เอาอยู่ไหม
มาช่วย ก็ยัง สร้าง
นี่พอเสร็จนะ ก็ปล่อย
ใส่ก็ยัง
เพียงแต่เก็บตา ในใจ อยากได้ สอง
สอง
โอ้ยน่ารักจังเลย ถึงแม้ว่า คนจะไม่เต็มสนามนะคะแต่ตอนนี้น้ำใจของทุกคนล้นสนามเลยนะคะขอบคุณสำหรับ FC โตเกียวนะคะโตเกียวมิวสิกนะคะโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะทำไมน้อยที่เกิดว่าเอางานมากรู้กันเนี่ย กำลังเขียนคิวอยู่นะคะวันนี้ขอบคุณพี่ๆสุขุมสุขคนนะคะที่ให้กำลังใจนะคะ นี่พี่ๆแล้วก็น้องๆลูกๆกัน
ดอกกับความ
นะคะ ก่อนจะเทใจ น้องก็ให้ตัวเอง
ผู้หญิงคนนี้
บอกแม่วันนี้มาได้ อาจร้อน
เอาลูกมาใส่อันนี้ครับ
หนาว
เดี๋ยว ทาครีมก่อน ครีมมาใส่วะ
ไป
อันนั้นแมน เอาได้ไหมค่อยขาว
พอลูก ตัว เพลงเลยวะ
เจ้า
เป็นไปได้
เจ้าไปเก้าคุณอาเจ้าไอ้นั่น
แก้วรักสองรักได้เก่งแล้ว
ขอบคุณสุขุมสุขคนเลยกัน
ชินจัง
แก้วใบได้
แก้วใบนาง
อัดมาพวกเราล่ะขอฟัง
ในสดเลย
ใจพอน้อง น้องสีแดงเขาเลย
วันนี้คุณโก้กันหรือยัง
โอ้ที่ไหนชินจังเอฟซีแน่
สายตอนนี้เป็นสวยเพื่อชีวิต บอกนี่ข้ามาหนีเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้องครับ
เป็นสวยเพื่อชีวิต
ไอ้เงี้ยด่างเงี้ยคน
ตู้บอกหายข้างเท่าไหร่เนี่ย
ข้อมูลวัยรุ่นครับ ก็หลายเลยนี่ มันไม่ค่อย ส่งกำลังใจครับ เมื่อนี้จะงานครับเนี่ย